สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาแปลให้ฟังกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์รัฐประหารที่ประเทศเมียนมาครับ โดยมีการตั้งกระทู้ถามขึ้นในเว็บไซต์ Quora ครับว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเมียนมาเนี่ยถึงไม่สนับสนุนชาติตะวันตก โดยการนำของสหรัฐอเมริกาครับในการเข้ามาแทรกแซงประณามวิจารณ์กองทัพพม่าที่กระทำรัฐประหารนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Why are Myanmar's neighbors not supporting the U S-led Western criticism of Myanmar over the military coup ครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกันครับ แอดมินต้องขออนุญาตเรียกประเทศเมียนมาว่าประเทศพม่านะครับ เพราะว่าจะคุ้นชินกับการเรียกคำนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ความคิดเห็นต่างๆนั้นขอย้ำเตือนไว้ก่อนว่าเป็นความคิดเห็นที่เกิดจากความคิดเห็นส่วนบุคคล ไม่สามารถจะเหมารวมเป็นความคิดเห็นของประเทศนั้นๆได้นะครับ และทุกความคิดเห็นนั้นแชมป์จะนำเอาลิงก์นะครับที่มามาไว้ใต้วิดีโอเพื่อให้สามารถกดเข้าไปอ่านเองได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ไปฟังกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับได้บอกว่า ถ้าผมตอบแบบมุมมองของตะวันตก ผมก็จะตอบว่าเหตุผลก็คือประเทศเพื่อนบ้านรอบๆของพม่านั้น ไม่มีใครที่เป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกจริงๆ ความเป็นจริงก็คือประเทศพม่าล้อมรอบไปด้วยสถานการณ์ในรูปแบบที่มีความหลากหลาย ตั้งแต่ประเทศอย่างอินเดียซึ่งมีระบบการเลือกตั้งแบบตะวันตก จนกระทั่งประเทศคอมมิวนิสต์อย่างจีน หรือประเทศอย่างไทยแลนด์ที่ซึ่งสามารถเกิดการรัฐประหารโดยกองทัพได้ตลอดเวลา สู่ประเทศอินโดนีเซียและบังกลาเทศ ซึ่งมีประชากรชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก ประเทศต่างๆเหล่านี้แม้จะมีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะร่วมกันก็คือ พวกเขานั้นจะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆ และต่อไปนี้ก็คือบทเรียนหรือตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ในอดีตนั้นเวียดนามครั้งหนึ่งเคยเป็นรัฐภายใต้อิทธิพลของจีน ซึ่งเวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นภายในเวียดนาม ฝ่ายที่เพลียงพล้ำมักจะไปขอการสนับสนุนจากราชสำนักจีน ซึ่งราชสำนักจีนในอดีตก็มักจะส่งกองทัพเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของเวียดนามมาโดยตลอด ซึ่งกลายเป็นว่าชาวเวียดนามมองว่าสิ่งเหล่านั้นคือรูปแบบหนึ่งของการรุกราน นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมในปัจจุบันผู้คนในแถบนี้ถึงไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น การล้มล้างผลการเลือกตั้งโดยกองทัพพม่านั้นถูกมองจากประเทศเพื่อนบ้านรอบๆว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญพม่าที่กำลังบังคับใช้อยู่ รัฐธรรมนูญพม่านั้นระบุไว้อย่างชัดเจนว่ากองทัพมีอำนาจในการควบคุมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แน่นอนว่าคุณอาจจะโต้แย้งได้ว่ารัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่นั้นมันไม่เป็นประชาธิปไตยเพียงพอ แต่อย่าลืมว่าประเทศอย่างซาอุดิอาระเบีย ซึ่งไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิงนั้น ก็เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของสหรัฐอเมริกา อย่างน้อยประเทศพม่าก็มีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าซาอุดิอาระเบีย ล่าสุดนี้มันก็ยังมีสิ่งที่ปรากฏเป็นรูปธรรมซึ่งเราทุกคนต่างก็เห็นกันชัดเจนในประเทศที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงทั้งอิรักซีเรียลิเบียเป็นต้นมันทำให้เกิดความไม่สงบและวุ่นวายเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้วและทำให้มีผู้ลี้ภัยจากประเทศต่างๆเหล่านั้นอีกเป็นจำนวนมาก การเข้าไปแทรกแซงของสหรัฐอเมริกานั้นไม่สามารถที่จะนำประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือแม้กระทั่งความสงบสุขไปสู่ประเทศเหล่านั้นได้ ประเทศพม่านั้นมีประชากรหลายสิบล้านคนและถ้าสถานการณ์เป็นไปแบบอิรักซีเรียหรือลิเบียมันก็มีความเป็นไปได้ว่าประชากรพม่าหลายล้านคนคงจะต้องลี้ภัยหรือหนีความวุ่นวายไปยังประเทศต่างๆโดยรอบ ซึ่งจะทำให้เกิดความหายนะและภาระอย่างใหญ่หลวงไปสู่ประเทศต่างๆเหล่านั้น ประเทศพม่านั้นมีผลประโยชน์อยู่มากมายการรัฐประหารของทหารนั้นก็ถือว่าอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญพม่าเอง เมื่อเราพูดแบบนี้คนจำนวนมากก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไร้เหตุผล แต่สำหรับกรณีนี้นี่คือสิ่งที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญพม่าจริงๆในบทบัญญัติทั่วไปหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าของรัฐธรรมนูญปี สองพันแปด กำหนดไว้ว่าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งอาจทำให้เกิดการล่มสลายของสหภาพการสลายตัวของความเป็นหนึ่งการสูญเสียของประเทศหรือสูญเสียอำนาจอธิปไตยหรือเกิดความพยายามโดยมิชอบเช่นการก่อความไม่สงบและความรุนแรง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีสิทธิ์เข้าสืบทอดอำนาจและใช้อำนาจสูงสุดของประเทศตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นหากว่ากันตามกฎหมายของประเทศพม่าแล้วสิ่งที่ทหารพม่าได้ทำลงไปนั้นถือว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ผมเชื่อว่าในประเด็นนี้รัฐบาลของประเทศต่างๆในตะวันตกรวมถึงสื่อมวลชนและผู้คนในตะวันตกก็จะมองข้ามหรือไม่ให้ค่ากับรายละเอียดดังกล่าวที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ สุดท้ายก็คือคุณจะเข้าไปแทรกแซงการกระทำทางการเมืองของรัฐอธิปไตยที่เป็นไปตามบทบัญญัติทางรัฐธรรมนูญของตัวเองโดยไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายได้อย่างไร ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า พวกเราชาวแคนาดาต่อต้านการรัฐประหารของกองทัพพม่ามากกว่าสหรัฐอเมริกาเสียอีก รัสเซียเป็นเพียงประเทศเดียวเท่านั้นที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าสนับสนุนการรัฐประหารในพม่า นี่เป็นความเสี่ยงของปูตินเองในการที่กองทัพรัสเซียนั้นอาจจะทำเช่นเดียวกันนี้กับเขาในอนาคต ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า เมื่อตอนที่พม่าถูกกล่าวหาว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญานั้นประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้แสดงท่าทีหรือวิพากษ์วิจารณ์การกระทำนั้นของพม่าเลยซึ่งนั่นเป็นการกระทำที่ควรได้รับการประณามมากกว่าการรัฐประหารโดยกองทัพเสียอีก ถ้าคุณเชื่อว่ารัฐบาลพม่าในขณะนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะฉะนั้นมันจะสำคัญอย่างไรถ้าพวกเขาต้องตกอยู่ภายใต้เผด็จการทหารเสียเอง ประเทศลาวและกัมพูชาก็อยู่ภายใต้เผด็จการทหารเหมือนกัน ประเทศเวียดนามอยู่ภายใต้เผด็จการคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยล่าสุดนั้นแม้จะมีการเลือกตั้งแต่ไม่กี่ปีก่อนพวกเขาก็ถูกกองทัพกระทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลเลือกตั้ง ถ้าประเทศพม่าต้องการความช่วยเหลือใดๆพวกเราก็จะให้ความช่วยเหลือแต่ถ้าพวกเราวิพากษ์วิจารณ์หรือโจมตีพวกเขามันก็จะทำลายเอกภาพของอาเซียน ที่แย่กว่านั้นก็คือมันจะทำให้พวกเรานั้นกลายเป็นคนพูดอย่างทำอย่าง สำหรับความคิดเห็นนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์นะครับ และความคิดเห็นถัดไปครับเขาได้ให้ความเห็นไว้ว่า ประเทศไทยนั้นถูกควบคุมและบริหารโดยกองทัพพวกเขาไม่ต้องการที่จะทำอะไรให้เป็นแรงหรือพลังสนับสนุนการเคลื่อนไหวต่อต้านเพื่อประชาธิปไตย พระมหากษัตริย์นั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์เรายังคงต้องจดจำถึงสถานการณ์ที่ทหารโค่นล้มกษัตริย์ในอดีต ประเทศบังกลาเทศนั้นพยายามที่จะส่งชาวโรฮิงญากลับซึ่งบังกลาเทศเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญของพม่าและพึ่งพาการนำเข้าข้าวจากพม่าอีกด้วย ความคิดเห็นถัดไปครับเขาได้กล่าวว่า คำตอบมันก็อยู่ในคำถามของคุณไปแล้วก็คือคำว่าเพื่อนบ้านอย่างไรล่ะ ถ้าสหรัฐอเมริกานำทหารจากตะวันตกเข้าไปสั่นคลอนพม่า ความวุ่นวายโกลาหลและผู้ลี้ภัยทางการเมืองอย่างมหาศาลก็จะตกไปเป็นภาระของเหล่าเพื่อนบ้านทั้งหลาย โชคดีมากๆที่พม่านั้นตั้งอยู่ติดกับประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศที่เคยปกป้องไม่ให้สหรัฐอเมริกาโจมตีเพื่อนบ้านในขณะที่กำลังอ่อนแอ ด้วยเหตุนี้พม่าจะหาทางออกอย่างสันติในการแก้ปัญหาด้วยความร่วมมือกันในภูมิภาคโดยไม่ส่งผลให้เกิดความรุนแรงอย่างที่เกิดในอิรักลิเบียหรืออัฟกานิสถาน ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า เมื่อสหรัฐอเมริกาดำเนินการคว่ำบาตรทิ้งระเบิดใส่หรือโจมตีพวกเขาจะต้องทำในพื้นที่ที่ห่างไกลจากประเทศตัวเองหลายพันไมล์ มันยังมีอีกทางหนึ่งก็คือ แค่แพ็คกระเป๋ากลับบ้านและละทิ้งผู้คนพื้นเมืองเหล่านั้นเพื่อปกป้องตัวเองประชาชนผู้ลี้ภัยและชีวิตจิตใจจำนวนมหาศาลที่ต้องการหลีกหนีความรุนแรงจะไม่สามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้ ประเทศเพื่อนบ้านของพม่าอีกด้านหนึ่งนั้นพวกเขาจะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น พวกเขาจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในการแสดงท่าทีหรือกระทำการใดๆเพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตที่ย่ำแย่ยิ่งไปกว่าเดิม ความเห็นถัดไปครับกล่าวว่า การเมืองระหว่างประเทศนั้นล้วนขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของประเทศต่างๆถ้าคุณมีผลประโยชน์มากพอคุณถึงจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในประเทศเพื่อนบ้าน ลองดูตัวอย่างของประเทศอินเดีย ประเทศพม่านั้นมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ต่อประเทศอินเดียอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อนโยบาย Act East Policy และ Mission SAGAR ประเทศพม่านั้นเป็นพื้นที่ที่เชื่อมอินเดียเข้ากับเอเชียตะวันออกซึ่งอินเดียจะไม่มีท่าทีแสดงต่อต้านใครก็ตามที่ขึ้นปกครองพม่าอย่างเด็ดขาด เราอาจจะใช้โมเดลนี้เป็นตัวอย่างของการพิจารณาท่าทีที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆพม่าได้เกือบทั้งหมด ความคิดเห็นถัดไปครับเป็นของคนสิงคโปร์อีกท่านหนึ่งนะครับโดยบอกว่า ง่ายๆเลยประเทศในเอเชียส่วนใหญ่นั้นมีนโยบายพื้นฐานเหมือนๆกันในการที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น ซึ่งมันมีประเด็นหรือปัจจัยมากมายซึ่งมีความซับซ้อนกว่าที่สื่อตะวันตกได้วาดเอาไว้ การวิพากษ์วิจารณ์ด้วยคติที่ว่าทัศนคติที่เหนือกว่าซึ่งตะวันตกมักจะทำแบบนั้นเป็นเพียงการทำให้ปัญหาที่มีความซับซ้อนอยู่แล้วนั้นยิ่งยุ่งเหยิงขึ้นไปอีก ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า คุณพูดถูก ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆนั้นล้วนแต่มีบทบาทสำคัญ แต่ไม่มีประเทศไหนเลยที่อยากจะขัดใจประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่บงการการกระทำรัฐประหารตัวจริงในครั้งนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับได้ให้ทัศนะไว้ว่า ถ้าผมเป็นเพื่อนบ้านของคุณ คุณจะด่วนสรุปไปล่วงหน้าโดยที่ยังไม่ได้หาหนทางหรือข้อสรุปอื่นใดหรือไม่ ถ้าผมเป็นผู้กระทำความผิด แต่ต้องพ้นผิดเพราะผู้กระทำผิดที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเข้ามากระทำความรุนแรงต่อเหยื่อ อย่างที่พวกเขาเคยทำในการปกป้องอิสราเอล และสร้างความรุนแรงต่อชนพื้นเมืองชาวปาเลสไตน์ และความคิดเห็นสุดท้ายในวันนี้นะครับ ได้บอกว่า ในฐานะของประเทศมหาอำนาจของโลก ทั้งในเรื่องของกำลังทางการทหาร และกำลังทางเศรษฐกิจ การวิพากษ์วิจารณ์ของสหรัฐอเมริกานั้น มีแนวโน้มที่จะลงไปทางใต้อย่างรวดเร็ว ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆพม่านั้นไม่ต้องการให้สหรัฐอเมริกานำสงครามเข้ามาสู่เมียนมา อย่างที่สหรัฐอเมริกาทำกับประเทศอื่นๆมากมายในตะวันออกกลาง ครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือทัศนะส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ที่ให้ไว้เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมประเทศรอบๆโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยไม่ให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงนะครับ ในการคืนประชาธิปไตยสู่พม่าหรือว่าหยุดยั้งการกระทำความรุนแรงของคณะรัฐประหารในพม่านะครับ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับทางช่องของเราอาจจะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆนะครับ เป็นการที่อ่านความคิดเห็นของคนอื่นให้ฟังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากก็คืออยากจะฝากความห่วงใยถึงประชาชนชาวพม่าทุกท่าน ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปได้โดยเร็วนะครับ เพราะว่าพม่าเป็นหนึ่งในประเทศที่สวยงามและคนไทยก็ข้ามไปเที่ยวที่พม่าเยอะมากๆในแต่ละปีนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่เราจะนำมาฝากกันในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับ สวัสดีครับ